ผมนายธนบดี หลักซุม รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสี่ห้า กำหนดเงื่อนไขถ้าเส้นผ่านศูนย์กลาง d เล็กน้อยกว่า d ใหญ่ และ h มากกว่าศูนย์ ให้คำนวณหา ปริมาตร ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขให้แสดง ข้อความ input error ครับผม นี่คือโค้ดที่ผมได้ทำการเขียนไว้ครับ อันนี้จะลองตามเงื่อนไขก่อนนะครับ d เล็กสอง d ใหญ่สาม h สี่ กลับกันนะครับ d เล็กสี่ d ใหญ่ สาม h สอง ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขจะขึ้น input error ตามโจทย์เลยครับ